ไปจังหวะนี้มาแล้วนี่โอ้โหเป็นชิโนบุแบบ awaken นะไอ้ไปไหนแล้วชิโนบุไอ้ชิโนบุไปแล้วแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีเอออย่าหนีนะเว้ยเออมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโอเคตัวนี้อุ้ยสู้อยู่นะอยู่อุ้ยโดมาเจ็บอยู่นะเอาไว้ตัวนี้เลือดหายไปร้อยหนึ่งแล้วนะแต่ชิโนบุก็เจ็บเหมือนกันชิโนบุก็เจ็บเหมือนกันโอ้โหแต่เร็วมากชิโนบุเร็วมากเร็วมากไปไหนแล้ววะผมมองไม่ทันโอ้โหมองไม่ทันเลย โอเคนี่ก็เป็นข้อกราฟที่จะทัดกันด้วยนะครับได้เคยสเกมมาครับแล้วครับผมเย้ฮูฮูนี่ครับผมก็กลับมาสับเกม Minecraft เชิญตัวนี้แล้วไปกันไหนสังเวียนใหญ่บากอีกแล้วเลยเออก็โอ้โหมากันอีกแล้วนะครับผมสับสังเวียนใหญ่บะเนี่ยซึ่งวันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามากันแบบไม่ธรรมดาอีกแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคู่ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเดือดเลยทีเดียวเชียวก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนจะไปเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไปด้วยแล้วกันนะครับผมกดกันยังโอเคถ้ากดกันแล้วแล้วก็ไปไปกันเลยโอเคผมนะเรามาเริ่มกันจากไฟแรกเลยดีกว่าและนั่นก็คือนี่เราย่านโคมแดงนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแก๊งสามเกลอกับคุณอูซุยนะครับผมนะก็แน่นอนนะเพราะวันนี้เรามีดาคิกับกิวทาโร่มาแล้วนั่นเองซึ่ง mod มันจะคนละ mod กันนะแต่ผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันแหละนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งปึ๊บมาเลยเอ้ยโอเคจวัสดีบาแล้วครับแล้วก็โอ้โหระเบิดไปแล้วอ้าวเว้ยจวัสดีโอ้โหนัวมากนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงนะโอเคตอนนี้มีดาคีดาคีพุ่งไปแล้วก็โอ้ยอุซุยตอนนี้อุซุยมาคู่กับเกียวทาโร่นะอืมบอกว่าเด็กๆไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่โอเคตอนนี้อุซุยกำลังสู้กับเกียวทาโร่นะยังดูเดือดแล้วไงที่เหลือ เอ้าตายแล้วเหรอเอาดีตายแล้วนะครับเหลือคุณอุซุยนะโอ้โหคุณอุซุยเลือดแค่ร้อยหกสิบว่ะอุซุยแค่ร้อยหกสิบแล้วมีดาคีมีเกียวทาโร่อีกโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้เกียวทาโร่โอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลยนะแทบลดเลยเอ้ยสวัสดีโอเคเอาเว้ยเว้ยเอาอุซุยอุซุยเดี๋ยวผมผมทุบให้ผมทุบให้พี่มามามาสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อโอเคตอนนี้อุซุยโดนลุมโดนลุมแบบนี้ยังไงอุ้ยได้ขี้เอาไว้ตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วว่ะหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะหนึ่งอ่ะบอกว่าอ่าโอเคหนึ่งหนึ่งนี่ก็โอ้โหเรียบร้อยผม ไม่รอดนะครับผมนะนี่ขนาดให้หลายคนลุมแล้วก็ยังไม่ไหวว่ากิทาโร่กับดาคีโหดเกินเนี่ยดูดีอุ้ยโคตรน่ากลัวโหดไปพี่โอเคผมนะมากันต่อที่ราวที่สองดีกว่านะครับผมซึ่งราวที่สองในวันนี้ได้ก็คือนี่ไคคาคุนั่นเองนะครับผมนะก็โว้วสวัสดีครับพี่สวัสดีฮะเออก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่มาสู้กับเซนอิสึนะครับซึ่งเซนอิสึเนี่ยก็จะเป็นเซนอิสึจาก mod เก่านะเพราะฉะนั้น ผมว่าสเกลพลังอาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรน่าจะพอสู้ได้อยู่นะฮะมาถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งไปเลยโอเคตัวนี้พลังอัศนีโอ้โหฟันโอ้โหดูแอนิเมชั่นเป็นการฟันโอเคตัวนี้ฟันโอ้โหเดือดมาเดือดมาโอ้มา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 โอเคตัวนี้ใช้สึกกับบนที่หนึ่งกับบนที่หนึ่งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแต่กับบนใต้ที่หนึ่งกับบนที่หนึ่งไปตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ตายแล้วยังไงเคคุโอ้เคคุไม่ใส่ไม่ยับเรียบเลยเฮ้ย พี่แกก็โหดเกินว่ะไอเซสวะนี่แม่งเอ้ย นะก็ก็นั่นแหละก็มันคนละมอดกันคนละมอดกันเออก็เหมือนกับเอาเหมือนกับเอาอสูรมาโชว์เท่อะโถ่เอ้ย โอเคปุ่นนะมากันต่อในราวที่สามและนั่นคือคิวของน้องเกโกะนั่นเองดี มาแล้วนะครับผมเกโกะนะดูดีโอ้โหน่าเกรงขามมากนะก็ครั้งที่แล้วที่เรารีวิวไปเนี่ยน้องยังไม่มาใช่ไหมตอนนี้มาแล้วเออผมนะนี่มีกล้ามด้วยสวัสดีครับพี่ พี่ก็เป็นอสูรที่เลวเหมือนกันนะ มาเราดูกันดีกว่านะครับผมว่าแก๊งหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยจะสู้กับเกโกะได้ไหมผมให้ลุมเลยสี่ลุมหนึ่งเลยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมาเลยดีเดี๋ยวดีมาแล้วอู้เปิดก่อนแล้วว่าตอนนี้เปิดแล้วนะวันนี้เกโกะเปิดแล้วไงโอ้โหมูจิโร่มูจิโร่แบกหน่อยนะตอนนี้มูจิโร่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแบกเองนะแบกเองโอเคตัวนี้ยังไงตอนนี้โอ้โหแล้วตีเอากินยากินยาสู้เขาหน่อยเร็วกินยา ยาเออกินยาบอกอย่าพึ่งเดี๋ยวบอกพึ่งนะกินยายืนยืนอยู่ยืนอยู่บอกไม่ขอไม่ยุ่งขอไม่ยุ่งแล้วตอนนี้เออวิสลีวิสลีอุ้ยแล้วที่เหลือตายหมดแล้วนะครับวิสลีสู้กับเกโกะเยอะโอเคตัวนี้เอาเว้ยสู้เขาสู้เขาเร็ววิสลีนี่ไปวิสลีโอ้โหกินยา กินยาทำไมเอาแต่ดูล่ะโอเคตอนนี้วิสลีแล้วก็โอ้โหยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ตอนนี้ตอนนี้ยังรอดอยู่รอดอยู่ใช่ไหมนี่โอ้โหใช้กระแพงกระแพงฉลาดมากฉลาดมากตอนนี้ตอนนี้กินยากินยาหน่อยกินยาน้ำบ้างนะกินยาขอขอสู้หน่อยอย่าโอเคโอ้โหจังหวะนี้กินยาไม่น่ารอดแล้วนะและสุดท้ายยังไงวิสลีวิสลีวิสลีติดวิสลีติดแล้วไงสู้เข้าสู้เขาเร็วไม่อย่าโดนยิงเดียวทีนี้โอ้โหอย่างอย่างอือ เรียบร้อยครับผมนะเฮ้ยมันไม่ได้เลยว่ะ โอ้โห โหดจัดมาต่อกันที่ดอโซฮากุเตนดีกว่าดีอู้ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมมานะมาดูดีว่าจะไหวไหมนี่ผมให้ลุมเหมือนเดิมเลยนะสี่คนนะเดี๋ยวพร้อมแล้วมาเลยดีวันนี้มาแล้ววันละโอ้โหโอ้โหตัวนี้ยังไงมุยมุยช่วยหน่อยมุยช่วยหน่อยโอเคตัวนี้กันจิโร่เข้าไปบวกกับตัวฮากุเทนนะครับนะฮากุเทนมีพลังเยอะมากดูดิโอ้โหมีทั้งสายฟ้ามีทั้งงูเอ้ยมีงูมังกรนะไปไหนแล้วไปไหนแล้วมานี่ตัวนี้โอ้โหโอ้โหตัวนี้ก็ฮากุเทนโดนรัวๆโดนสลักลุมโดนเสาหลักลุมสองตัวนะตอนนี้เสาหลักเสาหลักอร่อยอร่อยมุยมุยเอาหน่อยเร็วเอาหน่อยเร็วมิสลิมิสลิโอ้โหมิสลิเจ็บมิสลิเจ็บเจ็บแต่ว่ายังได้อยู่นะยังได้อยู่มุยก็ยังได้อยู่อ่ะเอ้ยเอาว่ะเฮ้ยรอบนี้มารอบนี้มารอบนี้มาเฮ้ยมีแววอุ้ยมุยมุยใส่สุดมุยใส่สุดนะตัวนี้โอเคโอเคลุมลุมลุมไปลุมไปเหลือสามร้อยเจ็ดสิบเอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบแล้วโอเคเอาเว้ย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 ตัวนี้มุยมุยแบกมากนะมุยแบกมากมิสลิโอ้โหมิสลิตายแล้วได้เลยแค่มุยเดียวมุยตัวเดียวมุยมุยยังไงมุยจิโร่มุยจิโร่สู้เขาลูกโอเคพี่ไหวพี่ไหวน้องสายหมอกพี่ไหวสายหมอกแล้วไงยังไงสองร้อยสองร้อยนิดเดียวจิโร่โอ้โหดูเขาดูเขาอย่างเอือ ไม่รอดครับผมนะโอ้โหแต่ เกินครึ่งนะเนี่ยสู้ได้เกินครึ่งเลยครับผมถือว่าใช้ได้เนี่ยเออไม่เลว มากันต่อที่เราถัดมาเลยดีกว่าและนั่นก็คือน้องนากิเมะนั่นเองนี่ สาวบิวะของเรานะครับผมซึ่งแน่นอนนะว่าจะสู้ใครไม่ได้นอกจากโอเบไนกับมิสรินั่นเองนะครับเออสองตัวอ่ะผมผมแถมยูชิโร่ให้เลยอ่ะแถมยูชิโร่ให้ด้วยนะครับสามตัวเลยอ่ะโอเคดูสิว่ารอบนี้จะเอาลงไหมเออยูชิโร่จะ hack map ได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะโอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมาเลยจังหวะนี้มาแล้วโอ้โหดีดดีดดีดโอ้โห กูได้ไปโดนที่ damage อย่างแรง damage อย่างแรงโอเคเดี๋ยวตอนนี้ยูชิโร่ยูชิโร่เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนี่จังหวะนี้โดนลุมแล้วยูชิโร่เอ้ยยูชิโร่ hack map เอาเว้ยยูชิโร่ hack map hack map hack map เออโอเคฟาดไปฟาดไปฟาดไปโอเคอุ้ยตอนนี้เอ้ยหายไปร้อยหนึ่งนะเจ็บอยู่เจ็บอยู่เอาแต่ตัวอื่นอยู่ไหนโอเคโอ้โหเดี๋ยวโดนไม่พักเลยพี่จะบอกแม่งเอ้ยโดนไม่พักเลยว่ะโดนไม่พักเลยนี่โอ้โหแล้วโอบันไน แล้วโอบันไนไปไหน จะตายแล้วเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะผมว่าไม่ใช่ใช่ผมว่าไม่น่าใช่เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยก่อนนะตอนนี้มิสซิสู้อยู่มิสซิบอกโอ้ยมิสซิสู้คนเดียวเหนื่อยมากมิสซิเหนื่อยมากยังไงยังไม่ตายนะอยู่ข้างนอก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 อ่ะไปไหนแล้ววะหรือว่าโอ้ยโดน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 แทง map อยู่ตรงนี้นะมิสซิโอเคอุ้ยได้อยู่ยังรอดอยู่สุดใจสุดใจแล้วก็ยังไง อาจิปะ <laughs> ผมว่าไม่รอดอ่ะตอนนี้ อสูรวันนี้มันโหดจังวะเฮ้ยเฮ้ยแต่ละตัวโหดเกินดูโอมาไนดีโอมาไนผมยังไม่ได้โชว์เนี่ย แม่งโดนดีดไปไหนก็ไม่รู้นะโอมาไน โดนดีดไปไหนวะนี่ไง เออว่าแค่นี้ขนาดเป็นนากิเมะเนี่ยพวกนี้ยังสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ยดูดูเออสู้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 เออเออเอาเว้ยเข้าไม่ถึงตัวเลย โอเคผมนะมาต่อกันราวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เลยครับผมแล้วถึงน้องอาคาสา ดี มาแล้วนะครับผมซึ่งคือดูจากหน้าตาเนี่ยมันโหดมากนะเหมือนกับไอเสาหลัก mod เก่าเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะให้มาสามตัวเลยละกัน <laughs> คือทันจิโร่กิยูแล้วก็เรนโกคุนะครับผมนะเออเอาให้ลุมเลยอะดูซิว่าจะไหวไหมอาคาสาเนี่ยผมว่ามันน่าจะโหดมากๆนะครับผมโอเคไม่เป็นไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ยถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป ตัวนี้บาแล้วนะโอเคตัวนี้โอ้โหแล้วโอ้ต่อยทีเดียวจะจะตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกได้อยู่นะนี่อะไรกูมาบอกขอแค่แค้นหน่อยขอแก้แค้นหน่อยนี่หมาจะไม่ยอมเป็นตัวนั้นแล้วจะไม่ยอมเป็นตัวนั้นแล้วแล้วกิยูไงสู้หน่อยเออโอเคโอเคอุ้ยดูดูไอ้คิวเจโร่จะตายแล้วแต่เย็นบุกดิเออคุณท่าไม่ตายปานเพิ่นท่าไม่ตายไปดีปานเพิ่นท่าไม่ตายไปดีโอเคแล้วอากาศายังไงอากาศาโอ้โหเลือดลดอยู่นะแต่ไม่ไม่ตายโอเคโอ้โหเลยก็คูตายแล้วนะ อู้แล้วโอ้โหตาจะตายเลยนะครับแล้วดูดิแล้วดูโอ้ยมันเหมือนจริงๆเนี่ยเขาทำดีมากนะดูดิเป็นรูเลยโอ้โห เป็นรูเลยนะครับนะโคตรน่ากลัวคือพื้นรูขนาดนี้นะถ้าเป็นโดนัทจะขนาดไหน โอเคครับผมนะหมากันต่อดีกว่านะครับผมและนั่นก็คือโดมานั่นเองนี่ ข้างขึ้นที่สองนะครับผมนะซึ่งรอบนี้ผมจะให้ลุมสามตัวละกันนะครับเหมือนเดิมนะก็คือคานาโอยูสเกะแล้วก็ชินบุนะแต่ว่าชินบุร่างนี้เนี่ยเป็นร่างแบบของ mod นี่เองเลยเว้ยเออเพราะฉะนั้นผมมีความหวังนะผมหวังว่าชินบุน่าจะแบกได้อยู่นะครับผมว่าใช่ไหมโดมะอืมหน้าตาน่ากลัวเหมือนเดิมฮะพร้อมแล้วแล้วก็สามสองหนึ่งไปจังหวะนี้มาแล้วนี่โอ้โหเป็นชินบุแบบ awaken นะไอ้ไปไหนแล้วชินบุไอ้ชินบุไปแล้วแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีเอออย่าหนีนะเว้ยเออมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโอเคจังหวะนี้อุ้ยสู้อยู่นะอยู่อุ้ยโดมาเจ็บอยู่นะเอาไว้ตอนนี้เลือดหายไปร้อยหนึ่งแล้วนะแต่ชินบุก็เจ็บเหมือนกันชินบุก็เจ็บเหมือนกันโอ้โหแต่เร็วมากชินบุเร็วมากเร็วมากไปไหนแล้ววะผมมองไม่ทันโอ้โหมองไม่ทันเลยโคตรเร็วดีโอ้โหไล่ลำเร็วมากนะมันมาโอ้โหโอ้โหการต่อสู้เดือดเดือดจุดเดือดจุดแล้วไง ฮะ ตายแล้วเหรอ เฮ้ยเกินนี่ก็นะแต่ว่าเออถือว่าเมื่อกี้เลือดมันก็ลดไปเยอะอยู่นะก็คงทำเต็มที่เลยเนอะอืมนั่นแหละโอเคผมนะและเราก็เดินทางไปจนถึงครั้งที่หนึ่งได้ดี อุ้ยมาเลยครับผมนะเดี๋ยวดูหน้าหน่อยโคตรน่าเกรงขามนะครับผมซึ่งก็จะมีเอาจริงมันก็มีสู้กันอยู่อ่าสี่ตัวใช่ไหมแต่ที่ผมแถมทันจิโร่ให้อีกตัวนึงอะแล้วก็มีเสาหลักหินผานะครับผมที่มาจาก mod เดียวกันนะมาเดี๋ยวมาดูซิว่าเสาหลักหินผานี่มันจะแบกได้ไหมอันนี้คือตัวแบกไงนะพร้อมแล้วแล้วก็สามสองหนึ่งมาเลยดีแถมทันจิโร่ให้ด้วยนะโอเคตอนนี้มาแล้วตอนนี้มาแล้วก็อุ้ยอุ้ยสู้ไปโอเคสู้อยู่นะมามาโอเคอุ้ยดูดูแอนิเมชันโคตรเท่เอาดีเอาดีแต่โกโกจิโบโกจิโบเหอะนะดีโดนลุมโดนลุมอยู่อย่าอย่านะเว้ยอย่ามายุ่งกับคนอื่นนี่อือหือไม่ได้ผมจะไม่ยอมให้ใครไปชิดแคทเอากลายเป็นแคทไปแล้วหนึ่งนะโอเคอู้แต่นี้ก็ตายได้เลยเกียวเมตัวเดียวอู้เกียวเมเกียวเมอู้หูอู้หูอู้พลังอู้พลัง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 เดือดเออ โอ้โหเกียวเมก็ไม่รอดว่ะพี่แม่งก็สุดเกินโอเคหมดนะแล้วเราก็มาถึงรอบสุดท้ายกันเลยดี มาไหนๆก็ไล่ได้แล้วนะครับผมรอบนี้นะฮะผมจะให้ทั้งหมดนี้มาสู้กับโยริอิจิตัวเดียวเลยเออคุณจะรู้ว่าถ้าเป็นโยริอิจิแบบร่างปกติเนี่ยมันจะสู้ทั้งหมดนี้ได้ไหมเออคนละ mod กันด้วยนะมาถ้าพร้อมแล้วแล้วก็สามสองหนึ่งมาเลยโยริอิจิมาแล้วตอนนี้โอ้โห โอ้โหโอ้โหแล้วตอนนี้ก็ก็ก็จะโบแล้วก็โชว์เท่โชว์เท่ก่อนต้องโชว์เท่นิดนึงโชว์เท่นิดนึงโอเคแล้วก็โอ้ตายไปกันเอาไว้ตอนนี้เฮ้ยไปต่อกันตอนนี้อาคาสะอาคาสะคู่กับโยริจิแล้วก็โยริจิโอ้โห อุ้ยพังพัง map ก่อนพัง map ก่อนแล้วก็โอ้โหฟันทีเดียวโยนมาตายแล้วก็ตอนนี้เอออาคาสะอาคาสะยังไงอาคาสะยังไงโอ้ยต่อยโอ้ยกล้าดีไงมาต่อยโยริจิวะฮะกล้าดีไกกล้าดีไกฟันดีอุ้ยอุ้ยมันมากมันมากยังไงโอ้โหเตะไอ้นี่ก็เตะเตะอย่างเดียว เรียบร้อยครับผมนะอุ้ยเหลือเกโกเกโกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแน่จะไปแอบทำไม แอบทำไมน้องมานี่เลยโยริจิวิ่งมาแล้วนะผมนะวิ่งมาแล้วแล้วไงเอ้ยติดติดบั๊กติดบั๊กนิดหน่อยแล้วก็โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะโคตรเดือดคือแบบพ่อทุกสถาบันจริงๆโยริจิเนี่ยเออยังไงก็เอาไม่ลงนะครับผมถึงแม้ว่าคนละ mod ก็ตามนะก็โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสับสังเวียนไยบะในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ได้มาทดสอบให้ดูเลยนะว่าไอ้พวกไอ้พวกอสูรจาก mod นี้เนี่ยมันโหดมากๆจริงๆเลยนะเออคือ mod เก่าสู้ไม่ไหวนะครับผมแต่ว่ามีโยริจิตัวเดียวเนี่ยที่แบบว่า อยู่เหนือกฎเกณฑ์นะฮะทุกทฤษฎีถูกล้างไปหมดแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ผมเอาตัวไหนมาสู้กันอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมจะทีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย